กราบสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้อาจจะเห็นรถผมแปลกไปไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตอนนี้เจ้า CBR 150 ของผมก็ เน่าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่องระบบคลัตช์นะขับไม่ได้นะครับ น่าจะคลัตช์หมดหรือคลัตช์ลื่นอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลขไมล์มันก็ 42,000 แล้วนะครับผม ก็รอเอาไปซ่อมนะ ก็เลยยืมรถคุณพ่อออกมาขับก่อนนะครับ สาเหตุที่คลัตช์ลื่นหรือคลัตช์หมดเนี่ย ก็เพราะผมขับผ่าน้ำท่วมบ่อยนะครับ เส้นศรีนครินทร์อะไรพวกนี้คือแบบพอน้ำท่วมเราก็จะขับแบบเลียคลัตช์ใช่ไหม ซะส่วนใหญ่คือเลียคลัตช์กันรถดับเข้าเกียร์ต่ำๆเลียคลัตช์อะไรแบบนี้ ก็เลยเรียบร้อยไปเลยครับ หมดแล้วก็ลื่นไปเลย ไม่สามารถขับขี่ได้ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาซ่อมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอะไหล่ก็ต้องรอเบิกนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์เกือบอาทิตย์อยู่แล้วครับผม แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบขับรถเลียคลัตช์ก็ดูๆกันด้วยนะครับ บางทีมันหมดก่อนอายุคลัตช์มัน เพราะคลัตช์จริงๆ ถ้าเราขับจริงๆก็ บางคนอยู่ได้ 60,000 บางคนอยู่ได้เป็นแสนเลยนะ อยู่ที่การขับของแต่ละคนนะครับ ของผมมันเสียตรงที่ว่าน้ำมันท่วมบ่อยนะครับ แล้วแบบครึ่งคันอย่างเงี้ย บางทีแบบเกือบมิดคันน่ะ มันก็ต้องเลียไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าผ่อนคันเร่งแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะไหลกลับเข้าท่อนะ ต้องเร่งอยู่ตลอด ก็เลยเรียบร้อยไปเลยครับ 2 ปี 2 เดือนกับอีก 42,000 กิโลนะครับ แล้วก็ได้มาจับเว็บนะครับผม หลังจากไม่ได้จับมาประมาณ 3 ปี 4 ปีอยู่นะครับ ที่ไม่ได้จับเว็บเลย คือต้องบอกงี้ความรู้สึกแม่ง ไม่ชินเลยว่ะ แบบใส่เกียร์ก็แบบบางทีก็เอาตีนเข้าไปงัด ขับเกียร์ 4 อยู่ก็เอาตีนเข้าไปงัดแบบแล้วมันก็ดึง <laughs> ฮือ อะไรแบบเนี้ย คือแบบอะไรวะ แล้วปกติเราขับรถสปอร์ตน้ำหนักมันจะเทไปข้างหน้าแฮนด์มันจะหนักๆหน่อย อันนี้คือแบบ แฮนด์เบา แบบเบาเป็นกระดาษเลย สายไปสายมาแบบเหมือนคนเพิ่งหัดขับรถอะ ตำแหน่งวางเท้ามันก็ผิดกันน่ะ เราเหยียบเบรกเหยียบอะไรก็แบบ มันไม่ชินนะครับคุณผู้ชม ตำแหน่งกระจกการมองเอยอะไรอย่างเงี้ยมันผิดไปหมดเลย รู้สึกอย่างกับเด็กหัดขับเลยอะ เคยขับความเร็วเป็นร้อยเครื่องถึงจะสั่น อันนี้แบบ ดูดิ60แม่งสถานไปทั้งมือแล้ว <laughs> อีแก่ของเจ้าคุณพ่อนะครับ ก็กว่าจะได้เจอกันอีกทีที่ขับเจ้า CBR ก็น่าจะอีกเป็นอาทิตย์อยู่ ยังไงเดี๋ยวจะลองอัปเดตอาการมานะครับผมตอนเอาไปซ่อมเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดู เผื่อนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกัน หน้าเพจก็ได้ครับ ก็อาจจะได้อัพรูปตอนเอาไปซ่อมมาให้เป็นระยะระยะนะครับ ส่วนลิงก์เพจก็อยู่ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผมกดเข้าไปกดไลค์กด Subscribe เพจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็หวังว่าจะไม่ได้ขับเวฟนาน เป็นอาทิตย์จริงๆนะคืออยากให้เสร็จซ่อมไวๆคือมันไม่ชินจริงๆเว้ยพยายามแล้วมัน <laughs> ไม่รู้อ่ะตอนนี้ขับแบบระแวงไปหมดเลยอ่ะ บอกแบบกูปาดหน้าใครหรือเปล่าวะกูเปิดไฟเลี้ยวไหมเนี่ยอะไรอย่างมันมองไม่เห็นนะครับกระจกหลัง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับมาอัปเดตอาการให้ฟังว่าตอนนี้เจ้า CBR 150 เตรียมตัวเข้าโรงเชือดเรียบร้อยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรหรือผมจะทำอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ รับสีภรรเยกลับบ้านก่อนนะ โอเคบ๊ายบาย